มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ยังคงอยู่กับประเด็นของธัญญาธัญญาเรศนะคะ เป็นเรื่องแล้วค่ะ เป๊ก สัณณ์ชัย เดือด โพสต์ซัดบอย ธิติพรแรงจี๊ดทุกคำ เป๊ก สัณณ์ชัยที่ได้ลดสถานะกับธัญญาธัญญาเรศนะคะ เหลือแค่หน้าที่พ่อแม่หลายคน แสดงความคิดเห็นต่างๆ นานาเช่นเดียวกับบอย ธิติพรพิธีกรบันเทิงชื่อดัง ที่แสดงความเห็นจนล่าสุดโดนหนุ่มเป๊กฟาดกลับผ่านทางโซเชียลค่ะ โดยหนุ่มเป๊กนะคะ แชร์คำพูดของบอย ธิติพรที่พูดว่าวันนี้ธัญญาจะมีความสุขเต็มร้อยที่ผ่านมาเธอเป็นแม่ที่น่ารัก ยอมไม่เล่นละครเพื่อที่จะรับส่งลูก ไม่รับงานเย็นเพราะว่าต้องกลับไปอยู่กับลูก เธอเป็นแม่ที่เต็มที่ เธอทำอาชีพแม่ได้อย่างสมบูรณ์แบบ ให้กำลังใจนะคะธัญญา งานนี้นะคะ หนุ่มเป๊กระบุข้อความเพิ่มเติม แบบฟาดกลับไปจุกๆ จี๊ดทุกคำบอกว่าคอจุดๆๆเสือจุดๆๆทุกเรื่อง สอจุดๆๆเจอจะตบปากสักทีรู้ดีชิบหาย สระเอหอหีบจุดๆๆเป็นเรื่องแล้วค่ะ เป๊ก สัณณ์ชัย เดือดโพสต์ซัดบอย ธิติพรแรงจี๊ดทุกคำ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ